สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อยเด็ก
มาจากเรื่องอะไรเราชื่ออะไรบ้างครับ character เป็นยังไงบ้าง
เล่นเป็นอะไร
อ่าครับก็สวัสดีนะครับพวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับผมโบ๊ท ยงยุทธครับรับบทเป็นเฮียสอนครับ
ครับผมโอ๊ตภาสกรครับ รับบทเป็นจวินครับ
สวัสดีครับยุ่นภูษณุครับรับบทเป็นเฮียไทยครับ
สวัสดีครับผมปันปันครับ ปันจิราธนภัทรรับบทเป็นเฮียแชมป์ครับผม
เออไอจริงเรื่อง
จริงๆเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เออราวเป็นไง
เรื่องราวในซีรีส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักของเอ่อวัยแบบว่าวัยทำงานเนาะกับ
อ่าใช่
เด็กฝึกงาน
ครับ
คนหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็แบบสองคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงาน
อืม
ใช่มันจะเป็นสองเส้นเรื่องที่แบบว่ามาเจอกันอืมค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่หลากหลายถ้าแบบว่าใครที่แบบลองดูดูใน
ใช่
pilot แล้วก็ตัว trailer อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เอาจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สองคู่นะฮะแต่มีคู่หนึ่งที่เป็นคู่หญิงๆเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาติดภารกิจในการประกวดมิสแกรนด์อยู่
ใช่
ติดมานานละ
ติดมานาน
ไม่เจอหน้านานแล้วเนี่ยสอง
ไม่เจอหน้านานแล้วฝากบอกว่าคิดถึงด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่
เออเอาเอาคู่เราคู่เราก่อนเป็นไงบ้างคะจากการไม่รักกันกลายเป็นว่ามาเป็นความรัก
ครับ
อืมเรียกว่าเป็นความรักดีหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับว่าเส้นเรื่องของคู่ของผมกับโบ๊ทเนี่ยครับที่เป็นจวินกับเฮียสอนจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามดูมากกว่าว่า มันจะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งเรื่องราว มีทั้งการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้าง ก็ความรักจะเกิดขึ้นได้ยังไง ก็รอติดตามได้เลยครับ
ตัวอย่างตัวอย่างที่ออกมาคือแซ่บมากนะ
โอ้โห
อ๋อก็อันนั้นแค่ตัวอย่างครับจริงๆจริงๆอยากให้แบบว่าไปติดตามในเรื่องดีกว่ารับรองว่ามันน่าจะมันน่าจะแซ่บมากกว่าที่พี่บอกเมื่อกี้
ใช่
เรียกว่าที่เห็นคือแค่น้ำจิ้มเหรอคะ
น้ำจิ้มมากๆ
โอ้ยิ่งกว่าน้ำจิ้มอีกครับ
<laughs> น้ำจิ้มมาก
อาจจะมาแค่เกลืออย่างเดียวก็ได้ที่ดูไป
เอออ่ะเป็นไงบ้างคะมาร่วมงานกัน
ๆจริงๆตอนสารภาพตามตรงว่าตอนเจอกันครั้งแรกตอนนั้นคือมาเข้าบทด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็ตกใจเพราะว่าโอ๊ตมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพลังงานสูงมากๆแล้วแบบตัวผมก็คือแบบเทียบเขาไม่ได้เลยคือเหมือนพอได้มาทำงานจริงๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ตัวผมเนี่ยพัฒนาขึ้นด้วยก็ขอบคุณขอบคุณโอ๊ตมาก
ครับ อ่า ก็ขอบคุณโบ๊ทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโบ๊ทอะทำการบ้านในเรื่องนี้มาประมาณปีสองปีแล้วเนาะ
ๆครับ
ก็แบบว่าจะเข้าบทบาทในเป็นการเป็นเฮียสอนได้ดีมากๆเลย ก็สามารถส่งบทต่อกันได้ก็เข้าใจกันได้ง่ายขึ้น
เอออย่าง love scene เข้ากันเป็นเขินไหมคะ
แรกแรก
แรกๆครับ
แรกแรกๆครับ
หลังๆก็
หลังๆคือปล่อยปล่อยจอยครับชิวๆเลย
แรกแรกหลังๆ
มึงเอาเลย
เอาเลย
ฟินอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเลยมึงทำเลย
<laughs> จะทำอะไรยินยอมแล้ว
ทำไมเรายอมง่ายจังคะ
มันบ่อยครั้งครับ มันเรียกว่าเป็นความเคยชินดีกว่าครับไม่ใช่ความความยอม
เอออ่ะทำใครเดี๋ยวคู่เรามันฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อุ้ย
อืมมันจะเป็น
ความแซ่บนะ
อืมความน่าจะเป็นความแซ่บครับที่แบบว่าเหมือนความแอบผมว่าผมว่าทุกคนอาจจะรู้สึกแบบว่ามาริกลากับความแบบรู้สึกว่าแบบแอบแอบแอบอะไรไปดูเดี๋ยวไปดูในเรื่องดีกว่า
อืมไปดูดีกว่าครับ
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คู่นู้นบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะคู่นู้นก็แซ่บอยู่นะคะปันปัน
ก็ไม่เท่าคู่เขา
<laughs>
<laughs> ดูจากตัวอย่างก็รู้ละอาจจะเป็นแบบน่ารักน่ารักกัน
ใช่ฮะ
อืม
มากกว่าแต่ก็มี
เฮ้ยแต่ดูในมอนิเตอร์ก็
แซ่บๆบ้าง
อยู่นะ
อยู่นะ
อ๋อ
ใช่
ไม่เห็นคุณอยู่หน้ามอนิเตอร์ <laughs> น่ารักน่ารักดีครับ
อ๋อไม่รู้สิ ครับ
เป็นไงบ้างคู่เราเป็นไงบ้างคะร่วมงานกันคู่เรา
โอเคครับทำงานง่ายดีครับ สะดวกสบาย
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วย แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันดีครับผม ก็ร่วมกันทำงานกันมีความสุขครับ
ก็ love scene ฉ่ำเหมือนกัน
ก็ประมาณหนึ่งนะฮะ
เลิฟซีนก็ใช่ครับมันจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ครับ
ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกัน
จากเริ่มจากเป็นเพื่อนในออฟฟิศเป็น แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจากคนคุยไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องรอติดตาม
อ่ะยุ่นเองสอนยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
สอนยังไงบ้าง
สอนน้องเหรอครับ
อ่ะก็ต้องเออ
ก็สอน คร่าวๆอะครับ แบบว่าควรเล่นแบบเราก็ไม่ได้เก่งเราก็แค่แบบมีเคยทำงานมาเยอะก็ เล่นประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็แบบให้น้องเขาไป adapt ในการใช้งานเอาส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ประสบการณ์อะไรครับเดี๋ยวเขาก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเอง
อ่ะจริงคู่เรามันฟินกับคู่เขาไงคะฟินบ่อยไหม
ฟินกว่ามันออกแนวฟินแต่เขาเนี่ย feel เถื่อน <laughs> เรียกว่าเถื่อนเลยดีกว่า
คือสองบ้านเนี่ยตอนถ่ายเนี่ย mood จะต่างกันเลยคือเหมือนแบบฝั่งนั้นจะเป็นแบบว่าเหมือน
ใช่ใช่ใช่
feel คฤหาสน์ครับอันนี้จะเป็นกระต๊อบกลางนา
ใช่ใช่
เปรียบเทียบเลย
ได้ครับ
จริงจริงจริง
feel นั้น feel นั้นความรู้สึกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เห็นในภาพนะครับผม
ถ้าเกิดถามทุกคนว่าทำไมต้องดูเรื่องนี้
ทำไมต้องดูเรื่องนี้ ทุกคนก็จะเห็นทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งในบทบาทที่โอ๊ตเคยได้รับก่อนหน้านี้ตัวผมเองอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆความ
อืม ใช่ครับ
challenge ของเราต่างๆทั้งรวมถึงพี่ยุ่นด้วยน้องปันปันด้วยที่แบบว่าเข้ามาทำใหม่ๆเลยไงครับ
ครับ
จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆในซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราทั้งสี่คนใช่ครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็อยากให้ดูนะฮะเนื่องจากว่านิยายเป็นนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ยอดคนดูเยอะมากนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นในนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็คาดหวังหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในผลงานของพวกเราทั้งสี่คน แล้วก็ทีมงานหลายๆคนด้วยนะครับ
อายุเหรอคะ
ก็เป็นซีรีส์แบบ rom-com นะแบบ ไม่คิดอะไรมากแบบดูสนุกสนุกแล้วก็ฟินฟินไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะชอบแนวนี้มันผ่อนคลายดีครับ
ก็พี่ๆทุกคนก็ได้พูดหมดแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ฝากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กด้วยแล้วกันครับผมทางช่อง เอ็ม คอท ครับ ช่องเก้าครับ ช่องสาม
ช่องเก้ากดสามสิบ
ช่องเก้ากดสามสิบครับผม แล้วก็ทางออนไลน์ครับ ไอ ชี อี ครับผม แล้วก็
เริ่มวันที่เริ่มวันที่ยี่สิบเมษายนเอาไป
ยี่สิบเมษายน
เริ่มวันที่
ใหม่ใหม่ มาฝากด้วยยี่สิบเมษายนช่องเก้ากดสามสิบ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับผมวันที่ ยี่สิบ เมษายน ช่องเก้ากดสามสิบครับผม
โอเค insert จ้า insert นะคะ